ก่อนพระพุทธเจ้าจะดับขันธ์ปรินิพพานพระองค์พูดว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายโทยังประโยชน์ตน และประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เพราะฉะนั้นการฝึกตนเองดีแล้วสมบูรณ์แล้วเข้าถึงอรหัตผลแล้ว ถึงมาพูดมันถึงตรง ตรงนี้ ไม่มีในตำไม่ยกเอาตำราแล้วยกเอาผลของการปฏิบัติ คือเข้าไปถึงอรหัตผล นะและมีคำหนึ่งบอกว่าพระพุทธเจ้า พระอรหันต์เคยเป็นพระอรหันต์มาก่อนก่อนจะมาตรัสรู้นี่ยิ่งตรัสรู้เข้าถึงอรหันต์นั่นแหละเรียกว่าตรัสรู้ นะ ตอนเป็นเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยยังไม่ได้ตรัสรู้เลย งั้นจะไปฝึกไปหัดทำไมอ่ะกับอาจารย์ตั้ง6ท่าน นะ เพราะฉะนั้น ความขัดแย้งมันอยู่ในตัว นะ นี่คือคนที่ไม่เข้าถึง ธรรมะ นะ มันก็เลยจะเพี้ยนเห็นไหมมันอันตราย ปุถุชนเนี่ยพูดธรรมะได้ไหมได้แต่อย่าออกจากพระไตรปิฎกอย่าออกจากตำรา อย่าเอาความเห็นตัวเองไปใส่ ได้อยู่ถ้าเมื่อไหร่เอาความเห็นตัวเองไปใส่ จะเพี้ยนได้ เพราะฉะนั้นไม่เหมือนพระอริยเจ้าระดับพระอรหันต์ที่ฝึกตนดีแล้วค่อยฝึกคนอื่นได้ไหมเข้าถึงอรหัตผลแล้วค่อยมาพูด นั่นมันถึงจะถูกต้องตรง นะ จำไว้ เพราะฉะนั้น พวกเรา ชาวพุทธทุกคนต้องอย่า สิ่งไหนพระพุทธเจ้า ไม่ทำไม่สอนอย่าไปทำมันเสียเวลาหลวงตาย้ำอยู่ตลอดแม้แต่คลิปแรกที่เขาถ่าย แม้แต่ครูบาอาจารย์หลวงตาก็ตาม หลวงตามีดีอย่างคือ ไม่ออกจากหลักของพระพุทธเจ้า การปฏิบัติ นะ เห็นไหม หลวงตาพูดตลอดตั้งแต่คลิปแรก จำได้ไหมที่นั่งอยู่เก้าอี้เขียวๆอ่ะ ใครจะพูดอาจารย์จะเด่งดังขนาดไหน ใครจะยกย่องมาเป็นพระอรหันต์เราไม่รู้เนี่ยเราจะรู้ได้ยังไง มีแต่คนที่ไม่เคยเป็นพระอรหันต์ไปแต่งตั้งคนอื่นเป็นอยู่ทุกวันนี้ นะ หลวงปู่นั้นเป็นพระอรหันต์อาจารย์นี้เป็นพระอรหันต์มีแต่ปุถุชนไปแต่งตั้ง ไม่รู้มันรู้ได้ยังไงว่าองค์ไหนเป็นพระอรหันต์ เราเชื่อไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นเชื่อพระพุทธเจ้าดีกว่ามีมาตรฐานดี นะ ปฏิบัติตาม นำเอาธรรมะเอาคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละมาลงมือทำประพฤติปฏิบัติ นั่นก็คืออานาปานสตินั่นเอง องค์ไหนจะสอนคนไหนจะสอนไม่สน จะถูกจะผิดไม่รู้แต่ รู้อย่างเดียวคือพระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้วตรงแล้วสมบูรณ์แล้ว นำเอาธรรมะเอาคำสอนนั้นมาลงมือทำ เนาะ